ก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมฝากถึงไอ้พวกที่ชอบมาคอมเมนต์แล้วก็ไม่ได้ดูคลิปนะครับนี่ครับ mod ที่ผมใช้ครับตัวนี้ครับผมผมโหลดมาจริงครับผมโหลดมาทุกตัวครับผมนี่ที่ผมใช้ครับนี่ดูหน้าเดสก์ท็อปผมได้เลย นี่ครับผมมี coin master สามตัวครับผม ที่หลังถ้าจะเม้นอะไรดูด้วยครับ สวัสดีครับผมเวียโรนคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือก็อย่างที่เห็นแหละครับ ดูสิ โอ้โหคืนเดียวเพื่อน จิตใจทำด้วยอะไรสุดยอดไปเลย โอ้โห นายเล่นเราอย่างนี้ดิเหรอเพื่อน เราจำได้นะว่าเมื่อคืนนะเราเหลืออีกแค่สองเมืองเราก็จะได้ไปเมืองต่อไปแล้วเพื่อน แต่นายทำอย่างนี้ใช่ไหม ได้เพื่อน ในเมื่อนายไม่เห็นมิตรภาพ ความรัก การที่เราอยู่ด้วยกันมาตั้งสามปี นายกลับทำอย่างนี้ได้ เดี๋ยวเราจัดให้เพื่อน นายจะต้องเละเทะไม่ต่างจากเรา และเราก็อยู่กับแอปตัวนี้นะครับ <laughs> โกงแม่งอะเปิดโปรเล่นแม่งเลย สู้เหรอจัดไปเพิ่มความเร็วสปรินต์ไป รัวๆไป ห้าวพี่อะเนาะ ให้รู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่โอ้โล่มาแล้วหนึ่งอัน อืม อืมปล้นเหรอปล้นอะไรอะขุดแบบดิจิตอลดิจิตอล ถ้าบ้านนายไม่พังไงอย่าเรียกเราว่าโกเราบอกเลย มาแล้วจ้าเพื่อนรัก นายอยู่ไหนเรามาหา เราเป็นคิดถึงยมทูตเหรอกูเนี่ยยมทูตของจริง ทะลึ่งไงทะลึ่งไงอยู่ดีไม่ว่าดีไง หาเรื่องกับฉันไม่รู้ซะแล้วว่าฉันเป็นใครอุ้ยเจ็ดล้านเจ็ดเค คุณแบบดิจิตอลไม่เจอเหรียญดิจิตอลมาล่ะ นายมาทำเราทำไมอ่ะเราเราชิวๆอ่ะจริงๆนายทำเราอ่ะเราตีบ้านนายแป๊บเดียวบ้านนายก็แตกหมดแล้วเราไม่อยากทำเลยเว้ยเพื่อนโอ้โหโอ้โหแตกแตก โอ้โหรัวๆอย่างงี้เพื่อน เพื่อนรัก เพื่อนรักเพื่อนรัก เพื่อนรัก ขอสร้างก่อนนะครับเดี๋ยวโดนปล้น เดี๋ยวโกจัดให้เออทำอย่างนี้เหรอ ไม่รู้ซะแล้วไผ่เป็นไผ่ รอต่อไปมาหน่อยค้อนปล้นก็ดีล้านกว่าของแบบ perfect ไม่มีเหรียญสวย อุ้ยหกล้านนะปล้นน่ะ เริ่มจะอยากปล้นแล้วไม่อยากตีแล้ว มารัวๆกดครั้งละทีพอครับเราเน้นตีเราไม่ได้เน้นรวยโอ้ปล้นมาเฉย พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ perfect สุดยอดไปเลย ในขณะที่เพื่อนมันหาโลไม่ทันอ่ะเราก็ตีมันยับยับเลยนี่ไงมาอีกแล้ว จัดไปเพื่อนรัก เรารักนายเพื่อน อืมเปียงเอ้าแตกเฉย อืม เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับพี่ รับชะตากรรมไปนะ อุ๊ย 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 คนพยายามตีบ้าน อยากจะสร้างประเด็นเหรอเราอะฮะ อยู่ดี อยู่ดีไม่ว่าดีเหรอ อยากสร้างประเด็นหรือไงฮะเราอะ เราตีบ้านพังนะทะลึ่งให้มากไป นี่ตี เป่ง โอ้ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ อืม อันนี้คือผมอัดสดเลยนะครับผม ผมไม่ได้ทำการ ไอ้นี่ไม่ได้ทำการเร่ง speed ใดๆทั้งนั้น คือถ้าว่าผมอัดเสร็จแล้วผมก็ลงเลย ผมขี้เกียจตัด เพราะว่าเกมมันมาทำนองเนี้ย เกมมันกระจอกอะ ให้ให้ผมเสียเวลากับมันมากก็ไม่ได้หรอก แค่นี้ก็หัวร้อนจะแย่แล้ว เปี้ยง แตก อืม ใช้ได้นะครับ ไอ โปรนี้ผมเคยสอนโหลดแล้วนะ มันเป็นโปรย่นเวลานะ สำหรับคนที่มีสปินเหลือๆ อย่างผมเนี่ยมีเป็นพันกว่า ผมไม่อยากกดเยอะไง ผมเสียดาย กดทีละอันพอ เพราะว่าผมเอามาเพื่อ เพื่อตีคนอย่างนี้โดยเฉพาะเลย เพราะว่ามัน นั่นแหละ เราสู้มันไม่ได้ บ้านมันอยู่ไกลเกินไง นี่ตี <laughs> หมาหน้าทาเลนเลย โอเค ต่อ ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไอเดีย ทำลายบ้านเพื่อนในสิบนาทีดีปะ <laughs> นายไม่อยู่ นายไม่อยู่แค่สิบนาทีนะเพื่อน ไม่อยู่กันบ้านแค่สิบนาที บ้านนายก็พังหมดอะ <laughs> เราบอกเลย เรา แป๊บเดียวแหละ เราจู่โจมแบบสายฟ้าแลบ เข้าใจ ทีหลังอย่าซ่า เข้าใจปะถ้าซ่าจะเจออีก มาหน่อย มาหน่อยค้อน รีบ รีบ สิบนาทีพอ อู้ มาแล้ว พูดถึงมาเลย ตามใจสั่งจริง อืม ตี หมา เอ๊ะ อู้ ดูหมาดิ <laughs> ตาทันลุ ตาทันหล่นเชีย ไป ต่อครับ ยาวๆไป เอ้า มาที่ที่อย่างนี้เพื่อน เพื่อนก็คงจะงงอะว่าทำไมเราตีมันถี่จัง เฮ้ย ที่ไหนได้ เราเล่นโป <laughs> โคตรเกรียน อันนั้นคือเพื่อนผมนะครับ คบกันมาสามปีนะ น้องๆไม่ควรที่จะไปทำกับคนอื่นนะ เพราะว่าเบ้าหน้าน้องอาจจะไม่คงที่เหมือน เหมือนตอนที่ว่าน้องไม่ได้ตีใครนะ พี่เตือนแล้วนะ อืม มันมันก็แค่เกมอะ แล้วเกมมันก็ต้องการให้เราสร้างความร้าวฉานกับเพื่อนเราอยู่แล้ว เราไม่ผิด ผิดที่เกม เกมมันโง่ คนเล่นมันก็โง่ หมายถึงผมนะ ผมไม่ได้ด่าใคร อืม แต่ใครเล่นเกมเนี่ยโง่ แต่ผมไม่ได้ด่าใครนะ ผมด่าให้ผมคนเดียว คือผมเล่นเกมนี้ไง ผมโง่ แต่ใครที่เล่นน่ะ ก็โง่เหมือนกัน โอ๊ย ไม่เอาดิ ผม ผมโง่คนเดียวพอ จบ เพื่อนผมก็โง่อะ โง่กันสองคน พลังแห่งทอจะทำลายเจ้า ไม่เอาดีกว่า พลังแห่งทอจะลงทันเจ้า แต่รู้เลย ทะลึ่งกับพี่มันมากนักไอ้น้อง สปินพี่อ่ะกดได้สามสี่วันอ่ะ พี่บอกเลยไอ้หนุ่ม นี่มาแล้วไอ้เกลอเพื่อน ไอ้เกลอ ไอ้เกลอเลอเลอตีแป้งยมทูตคือข้า ไม่ใช่เจ้า ข้าคือยมบาล <laughs> ผู้มาทำลายบ้านเจ้า มูแปดนาทีแล้ว อุ้ย ในสิบนาทีจะทำทันไหมเนี่ยฮัลโหล ต้องทันสิ ตีเรือ นี่ ต้องเจ๊งให้หมด เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอผมตีบ้านมันเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมจะแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปลง เอาไปส่งไว้ในเฟซมันนะ ให้มันช้ำใจเล่นๆอ่ะ <laughs> โคตรเหี้ย คุณหนึ่งพอแหละ เรามาตีบ้านเพื่อนดีกว่า เก็บสปินไว้ เดี๋ยวมันก็ต้องมาตีอีกพรุ่งเนี้ย เชื่อดิ แล้วเราก็จะเปิดโปรถล่มมันอีก เรานี่คือ ไอ ดี รองผมนะครับ ผมไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว อืม ตีหน่อยแป้ง สวย อืม ไอ้เกลอเพื่อนยาก <laughs> ตีเราซะง่ายดายเลยเชียว มาแล้ว สวยงาม เออ ใช่ครับ ไอแอปตัวเนี้ย ถ้าว่าเราเปิดใช่ไหม มันจะไม่ได้ยินเสียงดนตรีนะ เพราะว่ามันเหมือนดนตรีมันจะไปเร็วเกินอะแล้วก็มันทำ เอ้ย เกมมันจะไปเร็วเกิน ดนตรีมันตามไม่ทัน เข้าใจปะ สิบล้านเลยเหรอ ความโลภล้มเข้าเข้างำอีกแล้ว เอ้ยโห สุดยอด แหม ช่างหอมฉุย perfect โอ้โห สิบล้านพอใจแล้ว ไม่หวังเยอะ สร้างก่อน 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 อืม สร้างแบบดิจิตอล เนี่ย กดกดสร้างสร้างอย่างเงี้ย ใครมันจะปล้นทัน เนี่ย ไป ข้ามเมืองแล้ว รอครับ ไป กดคูณหนึ่ง อุ้ย ได้ปล้นอีก อุ้ย สุดยอด เก้าล้าน โอ้โห ไม่มีเหรียญ ขอเยอะๆหน่อย อืม สวย สี่สิบล้าน เชด อย่างนี้ก็เจ๋งดิ เนี่ย ปล้น เพื่อนไม่ทันได้ใช้เงินเหรอครับ เราปล้นหมด ปล้นหมด ไม่เหลือ ไม่ทันได้ใช้ ไป ข้ามเมืองแบบดิจิตอลด้วยความไวแสง อืม มาหน่อย มาหน่อย ไม่มานานเลยนะ ค้อนอะ ปรับเรทมันเนี่ย ปกติ สปินสองทีก็มาทีแล้ว นี่ไม่มาเลยฮัลโหล ดูดิ นานจัดอะ โอ้ มาแล้ว สวยงามตามท้องเรื่อง ดูซิว่านายได้มาป้องกันบ้านนายหรือเปล่าน่ะ ไม่ ตีเป้ง โอ้โห หน้าเหยอะไปดิ หน้าเหยอะไปดิ เจออย่างเงี้ย หน้าเหยอะไปดิ ของมันต้องมีนะทุกคน อืม ไป เนี่ย ตีรัวๆอย่างเงี้ย มันจะ อุ้ย กดผิด โอ้ย นี่แม่งไม่สร้างเลยดูดิ แม่งกลัวจัดอะ เมื่อคืนผมแม่งไม่ถล่มมันด้วยไง เป้ง โอ้ เหยอะไปดิ อืม สวยงามจริงๆ อืม มาหน่อย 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 อู้ สิบล้านอีกแล้วเลย สิบล้านอีกแล้วเลย โอ้ ได้ตีอีกแล้ว อืม ตีเป้ง นี่มาแล้วคอน เพื่อนรัก เจ๊ง เจ๊งแน่นอน นี่ เจ๊งไปแล้วอันนึง อืม ทำไมสองอันสุดท้ายมันหมุนนานจังวะ โอ้ มาแล้ว อืม เพื่อน นายต้องไม่เหลืออะไร เป้ง โอเค อันสุดท้ายมาแล้ว ดูหน่อยสิ โอเคครับ แล้วบ้านของเพื่อนผมก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แคปก่อน แคปหน้าจอก่อน สวย อย่างนี้ก็เละเทะไปดี ไป ไปแก้แค้นนี่ไอ้นั่นทีนึงก่อน ตีผมเหรอ ตีฉันเหรอฮะ ตี จึ๊บ ติดเกาะ โอเคครับ ก็ฝากไปเท่านี้นะครับผม อย่าไปทำกับใครนะ วิธีอย่างเงี้ยมันเกรียน ยกผม ยกเว้นผมนะ ผม ผมเกรียนได้ว่านั่นคือเพื่อนผม <laughs> บ๊ายบายครับ ไว้เจอกัน ไว้เจอกันตอนคืนนะผม แต่ผมตัดคลิปเสร็จแล้วผมลงเลย แค่นี้ อืม โปรผมกดหยุดได้นะ นี่ ทำไม่หยุดปุ๊บนี่ นี่ เลื่อนเร็ว แป๊บเดียว สปิน อันนี้หยุด หยุดแล้วนะ โอเค เห็นไหม ผมไม่ได้ตัดต่อครับผม แค่นี้ครับ บ๊ายบายทุกคน จุ๊บ